อ่าฮัลโหลครับเทนปะ
ว่า
เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อชมพู่
อ๋อชื่อน่ารักจังฮะน่ากินจังแล้วแฟนเธอไปไหนฮะ
เขาไม่ชอบเล่นเกม
อ๋อแล้วเธอชอบเราปะ
ไม่รู้อะไร
ไม่ได้ยินเสียงเราไหม
ได้ยิน
<laughs> ชมพู่ใช่ปะ
ได้
เราขอกินชมพู่ได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมกินไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้
เอา รู้ได้ยังไงแล้วเอา เออว่าแต่ว่าทำไมเสียงชมพู่น่ารักจังอะ
ไม่หรอก
เอาจริงๆน่ารักจริง
ไม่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 น่ารัก
ๆโอ้โห อะไรเนี่ยอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่ได้อะ เอาเราจะงอนเธอจริงด้วย
เป็นผู้ชายงอนไม่ได้
อ๋อทำไมอ่ะเราก็มีหัวใจนะ เออเธอเรามีอะไรจะขอเธอหน่อยอะ เธอเป็นกิ๊กกับเราปะ
บ้าเหรอ
เอาบ้าอะไรแล้ว เราจะเป็นชู้ที่รู้งาน <laughs> อะหยอกอะหยอกเราไม่ทำงั้นหรอก ไม่เอาดีกว่าปะชมพู่เดี๋ยวพี่พาไปนั่งชิงช้าเล่นดีกว่า
พี่อยู่จังหวัดไหนอ่ะ
พี่หรอพี่อยู่จังหวัดศรีสะเกษครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุหรอ19ครับ ทำไมอ่ะชอบรุ่นพี่ปะ
ประมาณนั้นเอาไม่ใช่
อืมใช่หรอไม่ใช่อาวันไหวอีกแล้วดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเมียพี่ตบเอา
โอ้โหเมียก่อนจะมีเมียมีแฟนให้ได้ก่อนปะแต่ไปจับเราหอมแก้มซะเลย
ว่า
บ้าอะไรถึงเราจะบ้าเราก็บ้ารักเธอนะ ชมพู่มีตากับยายปะ
มี
ชมพู่ขนาดตายังมียายงั้นเราคงไม่สายที่จะมีชมพู่ได้ปะ
เขินจัง
เขินหรอ
ได้
เขินกับเสียงหรือว่าเขินกับมุก
เป็นกับมุก
เราเสียงไม่เขินหรอ
เขิน ไปต่อยกันดีกว่า
อยากต่อยหรอชอบความรุนแรงเขาให้บอกนะเราอะ อ๋อจริงเหรอ เครื่องโทรศัพท์พี่เล็กๆอะ
อะไรนะ
เอาจังหวะนี้ก็มาดิ ก็มาดิครับก็มาดิครับทำไมอะทำไมหรอ
ไม่ได้
ทำไมหรอ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาก็มาดิครับเปิดก่อนได้ก่อนนะ เอาเปิดก่อนได้ก่อนนะ เหลี่ยมเกินบางทีอะ เอางี้ดีเอาอย่างงี้ดี
เออ เรียบ
เอาอย่างงี้ดีกว่า อ่าถ้าใครแพ้บอกรักนะโอเคป่ะ
ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้
เอาไม่ได้ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
เอาไม่เอาพี่แบบออกเกมนะ นะครับนะ น้องชมพู่ครับนะครับ
ได้
อุ๊ย น่ารักที่สุดเลยฮะ โอเคเริ่มได้ เอ้ยอุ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 ้ยเฉียดหัวนะ อ๋อเดี๋ยวแพ้อะไรอ่ะ
คือ
อ๋อเอาใหม่
มันคือ
เอาใหม่เอาใหม่
น้องชนะเมื่อกี้บอกก่อนบอกน้องก่อน เดี๋ยว น้องชนะเมื่อกี้
อะไรหรอ
ชนะเมื่อ
ถ้าใครชนะ อุ้ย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 ใครแพ้บอกรักนะใครแพ้บอกรักนะ อุ้ยอะไรครับเนี่ย เขาหัวซีโอจะได้บอกโดนบอกรักแล้ว เขินจัง อ่า
เออ
ตามสัญญานะตามสัญญานะ <laughs> เอาตามสัญญานะใครแพ้บอกรัก เอาเร็วๆก็บอกรักแล้วดิ
เออ
อ่าก็บอกรักแล้วเลย
รักนะคะ
<laughs> รักเหมือนกันนะครับ
ไปแล้ว
ไปไหน
อยาก
ไปไหนอะเธอไปไหนอะ เราจะตามอ้อนเธอตลอดอย่างเงี้ย <laughs> เอาให้เธอเขินไปเลย
อยากได้ ว่า
อ๋อเธอไปไหนอะวิ่งหนีแล้วอ่ะ เธอง่วงยังอะ ฮัลโหลชมพู่ได้ยินพี่ปะ ชมพู่
ว่าว่าว่า
อ่าง่วงนอนยังอะ
ยัง
อ๋อพอดีว่าแบบพี่ง่วงแล้วอะปวดหัวด้วย
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปนอนก่อนนะ
ค่ะ
โอเคครับก่อนจะไปขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะขอรักพี่อีกรอบได้ปะ นะครับนะพี่จะไปนอนแล้วเนี่ยต้องฝันดีแน่เลย
รักนะคะ
<laughs> ชมพู่พี่ก็มีอะไรจะบอกเหมือนกันนะ
ว่า
รักชมพู่นะครับ
เรา
<laughs> โอเคชมพู่พี่ไปนอนแล้วนะ ฝันดีนะครับที่รักอุ้ย
อะไรวะอะไรครับเนี่ย